แพงบ่น้อง
แพง
แพง สบายดีป้าลุงดู
สบายดีป้าลุง
ให้ป้าลุงเนาะน้อง
บ่ให้
บ่ให้ อีลอยแพงบ่ แพงเลยอย่าดื้อ อย่ากินขนมหลาย ยินบ่ เอาไว้ให้น้องกินแน่
เอาไว้ซื้อนมให้น้องกินต่อ
โดย เอาไว้ซื้อนมให้น้องกิน สบายดี สบายดีพี่น้อง
นมให้น้องกิน ตื้อต่อนุ่มเลย
น่ะ ยังบ่แล้วอยู่กับขนมน่ะ ป้าเต้ยมาซื้อนมให้น้องเลย แล้วสิซื้อนมขนมเลย อีลอยอย่าซื้อหลายเด้อลูกเด้อ
ซื้อหลาย
บ่มีเงินไดลูก คันอีลอยกินขนมหลายแม่เอาน้องให้ป้าลุงได
จะเอาไว้ ตามเอาไว้ตี ป้าลุงใจ ใจ
โอ้ คันเอาให้แล้วสิตีป้าลุง โอ้ ตีได้บ่
ตีได้
คันอีลอยเว้าบ่ฟังความแม่ก็เอาให้น้อง ให้ป้าลุงแหละน้อง คันอีลอยบ่ฟังความแม่ก็บ่เอาให้ คันอีลอยยังแอบอยู่แม่ก็เอาให้ป้าลุงแล้ว คันเอื้อยมันแอบหลายกะ แพงบ่ แพงแฮงบ่ ให้ป้ากล้องเนาะ
บ่ให้
บ่ให้ ป้ากล้องสิมาเอาได้นี่นะ
บ่เอาให้ บ่ให้
บ่ให้บ่ อีป้ากล้องก็บ่ให้
อีตาโต อีตาตาใจโต
หึ อีป้ากล้องกินข้าวกับอีไก่โป ไผพาเว้านะ มา แม่สิเอาน้องกินนม เอาน้องนอนมา แม่ทันได้กินข้าวกินน้ำซ้ำ เสร็จสวยเลยนี่ น้องก็มาตื่นตอนแม่สิลุก เมื่อคืนนี่ก็ 10 โมงลุก 1 โมงลุก 30 อันตื่นแต่กะ 8 9 โมงแม่ เวลาแม่สินอนแล้วเพิ่นก็ตื่น แล้วก็ 11 โมง 11 โมงก็ 1 โมงนอน 1 โมงก็ตื่นมาอีก 1 โมงตื่นมา 3 โมงผู้ได้นอนนะบัดนี้นะ กลางคืนสิได้ตื่น กลางเว็นค่ะบ่ตื่น น้องบ่ทันนอนอู่ น้องบ่ทันได้ขึ้นอู่ อีโน่ไผนี่
อีโน่ลอย
อีโน่ลอย ລູກຫຼັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າມາແລ້ວ ປີ້ງປານິນພີ່ນ້ອງ. <coughs> ເບິ່ງບັນຍາກາດຊິເຢັນໆ ມື້ຄືນນີ້ໜາວ ໂອ້ຍ ຕາຈ່ອຍຈູດຂະຫຍະ ໜາວມື້ຄືນນີ້ ລູກກະຖີບຜ້າອອກຈົນເບິດ. ເພິ່ນກະເຢັນເພາະເພິ່ນແຫຼະເຮີ້ຍ ນອນບໍ່ຮູ້ເມື່ອແລ້ວ ຂອງກາງຄືນມາເລີຍຕື່ນດຸ ແມ່ກະຢາກນອນແຫຼະເນາະ ກາງເວັນພັດບໍ່ນອນ ກາງເວັນພັດນອນພັດບໍ່ຕື່ນ. ບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ຍາມແລ້ງກະຊິບໍ່ຂຽວປານໃດ ຄັນຍາມນານະເປີດມາກະຂຽວຈະ ຂຽວຈະໂລດເນາະ. ຫຼັບບໍ່ສະໜິດ ຫຼັບບໍ່ສະໜິດປານໃດພີ່ນ້ອງ. ງົວກໍພໍງົວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຖ້າພໍ່ຖ້າແມ່ມາເຮັດວຽກລວມຢູ່ບ້ານ ລົດກະຕາຍເກິ່ງເດີງພີ່ນ້ອງ ຖ້າຊ່າງມາແປງ ໂອ້ຍ ຕາຈ່ອຍເຈີບງົວພີ່ນ້ອງ. ລົມໜາວພີ່ນ້ອງ ໝາກຫຸ່ງເບິດແລ້ວໃດ໋ ຕົ້ນນັ້ນກໍເບິດ ຕົ້ນນີ້ກໍເບິດແຫຼະ ຕົ້ນນັ້ນກໍຊິເບິດຄືກັນ ຈັ່ງໃດມັນສຸກກໍເບິດ ຍັງບໍ່ທັນເປັນຕໍຊ້ຳ. ໂອ້ຍ ຍາມແລ້ງນີ້ ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ບໍ່ມີໝາກຫຸ່ງກິນແທ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຕໍຊ້ຳ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ ອຶດແນວຢູ່ແນວກິນລະບາດນີ້. ປາກັບປາ ລູກໆ ຂ້ອຍກໍຫ່ຽວເຊົາພີ່ນ້ອງ ດົນໆຫົດເທື່ອໜຶ່ງ. ມື້ນີ້ພັງເບິ່ງພຸ້ນແຫຼະ ຊິສວຍໆ ຈັກຊິເອົາອອກມານອກພີ່ນ້ອງ ອາກາດມັນຍັງເຢັນຢູ່ ອາກາດຍັງເຢັນຢູ່ ຢູ່ໃນໄປກ່ອນ. ບັນຍາກາດລອບໆ ຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈົ້າແລ້ວແລ້ວເຮີ້ຍ ຄືບໍ່ຫານເອີ້ນລູກມາແດ່. ໄປເບິ່ງອາຫານຕາຈ່ອຍ ມື້ອື່ນມື້ຮືກໍໄປວຽກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕາຈ່ອຍໄປທຳງານ ເຮົາເຫັນກະເຕັກແລ້ວບາດນີ້.
เฮ้ย หมากหุ่งต้นนี่สุกก็ได้ หมากลุ่มนี่มันแล้วมาต่อยได้นี่นะ มันเขียวซื่อๆ มันหักสุกแล้ว คือบ่ไปเอิ้นลูกมากินแหน่ โตกหมี่นะ จ่งไว้ให้มันกินแหน่เด้อ เนี่ยคือติดได้ละพวกสี
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ มันคาก้อยแหนงสั่นหยอกๆ กินอีก
ติดนะ มันสิเป็นหยังติดบ่ได้ หันใดมันผู้ ได้หมดแล้วทอน
พี่น้องดิ ปิ้งปลาเฮากิน
บ่มีแนวกินพี่น้อง
กินข้าวกับมาม่า ไปหาก็ไปหาได้แต่ปลาบ่
ปีใหม่อวยพรว่าสิได้เฮงได้รวยกว่าเก่า เฮงๆ รวยๆ มันๆ แฮงจักกินมี่ต้นปีเลย
หนวดหั้นนะ
กินมี่กับจ้ำแจ่ว
อันน่าสิไปอันเวียกมื้ออื่นมื้อฮื้อนะ หัวหน้าสิบ่ไล่กลับมาซะบ่ ไล่กลับมาก็ดี มาอยู่ มาซักผ้าขี้ลูก <laughs> มาก็ห่อเดียวอีกได้ ยังแบ่งเอาไว้ให้ลูกอีก
บ่เมื่อตอนนี้อิ่ม
อิ่มนะ บาดดีบาดบ่พี่น้องเอ้ย ของกินกับบาดอึดก็อึด บาดมีก็มีเนาะ สิให้มีไปตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้เลยพี่น้อง มีขาดเคินแน่
สองคาบแล้วกินข้าวจ้ำแจ่วพี่น้อง
<laughs> มื้ออื่นไปตลาดวันอาทิตย์เด้อ
ตอนแรกว่านนี่ครับ ตอนนี้
ตอนเที่ยงอีก
ตอนแรกว่านนี่ข้าวอันจ้ำแจ่วยังบ่พอ แถมข้าวเย็นอีก
ตัวเองอยากเลือกติบข้าวผิด มื้ออื่นไปตลาดวันอาทิตย์เด้อ คือว่าตลาดวันอาทิตย์กะ
มีหมู
มีแต่หมูหั่นแหละ ซื้อหมูมาไว้จักโลหนึ่ง เทื่อละโลก็ได้กินหลายมื้อเติบอยู่พี่น้อง เพราะว่าเฮาปิ้งกินเทื่อละหน่อย ปิ้งหลายก็กินบ่เบิดก็เสียดาย มีแต่ผู้กินบ่หลาย หากข้าวสิเบิดเล้าหนึ่งล่ะ มื้ออื่นสิสั่งให้แล้วจ้อยไปตลาดวันอาทิตย์ <coughs> ตื่นมาแล้วไปโลด บ่ต้องเอาอีลอยไปนำ ไปแต่เจ้าผู้เดียวนะ
อ๋อเนาะ อิ่ม
มีห่อเดียวก็บ่เบิด
ขนาดแบ่งให้ลูกไว้หลายนี่นะ
เอาใส่นั่นแหละ งุมไว้แล้วเอาติบข้าวเต็งไว้อยู่นอกนี่แหละ ผ้าขาวนะ มัน นี่ก็ซ้ำนี่งุม แล้วขึ้นอยู่นำลูก ข้อยสิเฮ็ดเวียกข้อย ใส่ถ้วย ถอโคมกัน ใส่ถ้วยใหญ่นะไว้ให้ เออ
ไว้ในใส่นี่ งุมไว้นี่
เออ งุมไว้ในนี่โลดนี่ ไล่ในแมงวันนะ
คือว่าเขาไล่ให้
เอาออกมาให้แมวซะ ก้างปลานะมันสิจกนะ ไปขึ้นอยู่นำลูกไป ขอลงมาคราวหนึ่งนะ มันลมหมดนี่คือสิเที่ยงๆ ผู้ใดสิเอาออกมาอาบน้ำแล้วนอนอยู่นอกเลย มันหนาวอยู่ อากาศเพราะว่าเย็นมา โอ้ย ผัวสิไปเวียกปะแล้วพี่น้อง สิได้อยู่กับลูก จักสิได้กินหยังแหละ กินหยังอยู่หยังเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น อุกนำแต่แนวกินพี่น้อง มาบ่ขึ้นติเนาะเฮ้ย มากินแม่มาม่านี่ลูก เรียกมาม่านี่ อันสะในผ้าขาวนี่หิมะ ซ้อนกันก็ได้เด้อพี่น้อง ก็ขี่รถซ้อนกัน หิมะ อ้ายสิกินบ่ อ้ายก็สิกินบ่ มากินนำกัน น่ะ แม่เว้าอยู่ว่าแม่ป้อน แม่ป้อนบ่ เบิ่ง อย่าเอาเสื้อเช็ด บ่ เปื้อนหลายแล้วเนี่ย บัดนี้ อ่ะ หิบกิน หิบกิน
อ่ะ เปลี่ยนกัน
มาเด้อ หมดมาม่าห่อเดียว ตั้งแต่พ่อน่ะกินกับข้าวแล้วก็แบ่งมาให้ลูก
เผ็ดๆ นี่เผ็ดๆ นี่เนาะ เผ็ดๆ เนาะ นี่ของพ่อ
เผ็ดบ่นี่ เขาว่าเผ็ด
เผ็ด เผ็ด
เผ็ด
สบายดีพี่น้องทุญาลูก
เผ็ด
ทุญา ทุญา เผ็ด เผ็ด
อ่ะ เผ็ด
อ่ะ ทุญา
โอ้ย
เผ็ด พ่อ
เออ เผ็ดบ่นะบ่
เผ็ด เผ็ด เผ็ดแห้ง
แขวเต็มปากเผ็ด ผู้เขากิน ผู้เขาตัวกัน <laughs> เอ้ย
ปล่อยเด็กดูอ่ะ โอ้ย
หามเห็ดยังไงนะ มันเปื้อนนะ เห็ดกินลูกกิน เอ้ย หมูกินอันนั้นละหมู
เผ็ด เผ็ด
เผ็ด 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 เผ็ด
ปะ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 
เอาให้กินแน่
มาลูก ปะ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  เผ็ด
หลับมาใหญ่กัดเมื่อกี้นี่เกือบตาย
นั่นนั่นนั่นน่ะ
ควงได้หมาตัวนั้น ตัวนั้นมันก็ติดขี้เหือนคือหมาตัวนั้นแหละ สิได้อำลาพาจากเด้อเพิ่นเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้พี่น้อง ชมคลิปเฮาจะจนจบ บ่ข้ามโฆษณา
สวัสดีป้าบุ้ง ตาตาจีเต่า
กิน
กิน
อิ่มอยู่บ่แหละ ของบักอ้ายซื้อมาวานนี่เด้ซะ ของบักอ้ายซื้อมาวานนี่เด้ซะ
ท้องห่อเบิด
โอ้ย ไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง